เอวา ย่าตามไม่ทันแล้ว น่าหนีย่าหนีย่า <laughs> วางล้มนะ โอ้หนีย่าหนีย่าโอ้ ดู ทำหน้าตาตื่นเลยโอ้โอ้โอ้ หนีย่าโอ้ย่าอยู่ไกลเลย ไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยเหรอ ฮะ วิ่งนานแล้วนะไม่เหนื่อยเหรอ เออเออเออ อย่าไปอย่าไปทางนั้น ทางต้องห้าม ห้ามไปนะเขตห้ามเข้า เห็นไหมนั่น กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนไหม ไปไปเออวิ่งไปเออ เดี๋ยวล้มหงายท้อง แม่ดูด้วยเดี๋ยวล้มหงายท้อง ขึ้นมาทำอะไรฮะ จะเข้าออฟฟิศจะเข้าออฟฟิศ